กลางเดินเลยค่ะบ่ต้องเคลียร์ นี่ค่ะ ขี้ไก่กือค่ะ นี่ค่ะงามๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะคะ แล้วก็ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะมื้อนี้เย็นสิพาพี่น้องมาเข้าป่าเต็งรังหาเห็ดไข่กันนะคะเฮาไปเบิ่งกันเลยค่ะว่ามื้อนี้เฮาสิได้หลายปานใดนะคะ เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง ฮะ อืม เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง กีเห็ดดอกไข่ค่ะพี่น้อง มีแต่แมงมาจ่อค่ะ มื้อนี้มีแต่กีเห็ดดอกไข่เลยค่ะพี่น้อง นี่ดอกมันค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ดอกมันนี้ค่ะ มันกำลังโผล่ขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องเห็ดไข่ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องเห็ดดอกไข่ งามค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง ดอกบักงามค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องมันกำลังขึ้นมาจากดินนะคะ เห็ดดอกไข่ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง อยู่นำกันสองดอกค่ะ อยู่กลางเดินเลยค่ะบ่ต้องเคลียร์ นี่ค่ะ ขี้ไก่กือค่ะ เบิ่งค่ะงามๆเลยค่ะ ผมก็ได้ซ้ำนี่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เห็ดบ่หลายนะคะ เบิ่งค่ะ มันเป็นจุ่มอยู่นะคะ จีมันค่ะ เห็ดดอกไข่ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง มีอยู่ดอกนึง จีเห็ดดอกไข่ค่ะพี่น้อง เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง มันเถา มันเถา ลองเหนียวได้ปะคะ น่าสิได้อยู่นะ มีหอดขนไก่ป่าค่ะ อุ้ยมันเถาเลียว เมื่อกี้นี่ก็ได้ค่ะพี่น้อง อืมค่ะ เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง อืม เบิ่งค่ะ กีมันค่ะพี่น้อง เห็ดไข่ค่ะ เห็ดดอกไข่ค่ะพี่น้อง เห็ดดอกไข่ค่ะพี่น้อง จีไก่คือกินค่ะ เห็ดดอกไข่ค่ะ เบิ่งค่ะได้ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง มันเถานะคะ เถาที่บักหลาย